ข้อผิดพลาดที่พ่อแม่มักทำกับลูกโดยไม่รู้ตัว หลายบ้านคิดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยดีแล้ว ถูกต้องแล้ว แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นข้อผิดพลาดก็ได้ วันนี้ได้เรียนรู้และปรับแก้กัน ช่วยให้คุณเลี้ยงลูกได้ดียิ่งขึ้น ไปฟังกันเลย ข้อแรก การเปรียบเทียบลูกมีเกือบทุกบ้านนะคะ การเปรียบเทียบลูกกับลูกอีกคนหรือเปรียบเทียบลูกกับคนอื่นจะทำให้ลูกรู้สึกด้อยค่า วิธีแก้ก็คือการยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็น ยอมรับในสิ่งที่ลูกไม่เก่ง แต่ให้เราไปโฟกัสในสิ่งที่เขาเก่ง เขาเก่งเรื่องอะไร พูดเรื่องนั้น ชื่นชมลูกเรื่องนั้น ข้อที่2คาดหวังสูงเกินไป คาดหวังว่าลูกต้องสอบโรงเรียนดังๆได้ คาดหวังว่าลูกจะต้องได้เกรดดีๆ วิธีแก้ก็คือ ให้เราคาดหวังให้สมเหตุสมผลมีความเป็นไปได้ และมีความหวังว่าจะทำสิ่งนั้นสำเร็จได้ ข้อที่3ไม่ฟังความคิดเห็นลูก พ่อแม่สั่งอะไรลูกก็ต้องทำแบบนั้น แบบนี้ตามที่พ่อแม่พูด โดยไม่ฟังความคิดของลูก วิธีแก้ง่ายๆเลยก็แค่ถามความคิดเห็นลูก ถามความรู้สึกลูก คุณจะเข้าใจลูกได้มากยิ่งขึ้น ข้อ4 ลงโทษลูกรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นด้านการพูดหรือภาษากายต่างๆ วิธีแก้ก็คือการสื่อสารอย่างเปิดใจ พูดจากความรู้สึกของเราไม่ใช่จากอารมณ์ ข้อที่5 การแสดงความรัก หลายบ้านไม่ค่อยจะแสดงความรัก ไม่จำเป็นต้องบอกรักลูก แต่แค่ความรู้สึกหรือการอยู่ด้วยกันให้เวลาด้วยกันพาลูกไปเที่ยวไปทะเลพาไปทำกิจกรรมต่างๆ อันนี้ก็คือการแสดงความรัก ข้อนี้สำคัญมาก นั่นก็คือไม่ให้โอกาสลูกได้ลองผิดลองถูก เมื่อลูกทำผิดพลาด พ่อแม่ก็จะทำให้ทุกอย่าง ช่วยเหลือทุกอย่าง ลูกไม่ต้องทำอะไร ลูกสบาย จนลูกไม่สามารถที่จะก้าวข้ามความผิดพลาดนั้นไปได้ ไม่กล้าลองทำอะไรใหม่ๆ วิธีแก้นั่นก็คือให้ลูกได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ถ้าลูกทำน้ำหกก็ให้ลูกเช็ด ถ้าลูกกินข้าวก็ให้เก็บเอง เรื่องง่ายๆแค่นี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พ่อแม่หลายคนมองข้ามไป เอาไปปรับใช้กันนะ ไม่มีพ่อแม่คนไหนสมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถเรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพื่อก้าวข้ามผ่าน ไปกับลูกเรียนรู้พร้อมๆกับลูกนั่นเอง ฝากกดหัวใจกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในการเลี้ยงลูก บ๊ายบาย